เมื่อผมต้องเอาชีวิตรอดในแม่น้ำปีศาจ ผมจึงได้สร้างวงจรและอุปกรณ์ต่อสู้ต่างๆ เพื่อมาสู้กับ monster ผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ช่วยกดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง description เลย ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ผม EXRAZER และตอนนี้ผมก็อยู่กับเกม Minecraft นั่นเอง นี่เราก็อยู่กับแม่น้ำปีศาจของเราอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> ฮ่าฮ่า นี่ตอนนี้เราก็ยืนอยู่บนสะพาน <laughs> ไปเปลี่ยนมุมมอง ดูฮะ อ่ะ คลิปที่แล้วผมนี่เลยผมสร้างไอ้เรือที่มี ขนของได้ด้วย ผมอยากรู้ว่ามันจะเปิดกล่องยังไงอะ <laughs> เดี๋ยวนะ เอาเปิดกล่องไม่ได้ Press left to control มันจะย่อเหรอ มันจะเปิดกล่องไงอ่ะ กด E ป่ะ อ๋อ กด E กด E จะเจอ จะได้กระเป๋า อ่ะได้กล่องเพิ่มขึ้นมา มา เดี๋ยว EP นี้ เดี๋ยวผม ขอกินข้าวก่อน <laughs> หิว อ่ะ เราได้กล่องเพลงมาแล้วนะครับ จากที่ EP ก่อนๆ นี่ เดี๋ยวทุกคนมาดู ฟาร์มแกะ ฟาร์มวัวของเรา เดี๋ยวผมจะ ขยาย พื้นที่ตรงนี้ออกมาอีกหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวให้อาหารพวกน้องๆกันก่อน ไป ก่อนอื่น นี่ จึ๊บ อ่ะ <laughs> เก็บเกี่ยวผลผลิตฮะ จึ๊บ EP นี้อาจจะเบลอๆหน่อย <laughs> จึ๊บ นี่ อย่า แล้วก็เราเก็บแล้วก็ปลูกต่อเลยนะ โอ้โห รอบนี้ ได้มาเยอะอยู่นะ นี่ เพราะว่าตอนนี้ซีดเรานี่ก็คือเกลื่อนไปแล้ว <laughs> แทบจะไม่จำเป็นอ่ะ <laughs> จึ๊บ จึ๊บ ไปเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวผลผลิต เราจะเอาไปให้น้องๆนะ ผมอยากได้แครอทมากเลยครับ ผมอยากเลี้ยงหมูด้วยนะ แต่ว่า มันยังไงล่ะ มันก็คือแบบ ผมไม่สามารถปลูกแครอทได้นี่สิ เดี๋ยวเรา ไปให้น้องๆกัน มา เข้ามา เข้ามา มาเร็ว มากินเร็ว มากินเร็ว มาเร็ว อ่ะ ได้ทุกตัวครับ ได้ทุกตัว ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกัน โอ้โห ฟาร์มน้องเริ่มแน่นละ <laughs> นี่ อ่ะ เข้ามา เข้ามา หิวก็เข้ามา หมดยัง หมดยัง ได้หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะเนี่ย อ่ะ หมดแล้วใช่ไหม ไป let's go เดี๋ยวผมจะขยายฟาร์มแล้วกันเนาะ ผมจะขยายออกมาอีกน้อยนึง นี่ จากตรงนี้ พอเราทุบ เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้แล้วก็ยาวมานี่เลย ไปครับ มันมีไม้อยู่ มีไม้ขาวอยู่ โอเค จึ๊บแปรรูปไม้ก่อน แปรรูปให้หมดเลย น่าจะต้องไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากหรอก แล้วก็ stick จึ๊บ stick 24 24ก็น่าจะพอ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไหนนะ อ้าวผมไม่เห็นรั้วเลยอะ รั้วไม้ เฮ้ย ไม่เห็นรั้วไม้ <laughs> เฮ้ยรั้วไม้ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จึ๊บ ไม่เห็นรั้วไม้เลย นี่ โอ้โห จึ๊บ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  12 18เอา 18ก่อน แล้วก็เตรียมขวานไว้ทุบ แล้วก็ 2 3 4 5 แล้วเราแบบเปิดปิดใกล้ๆกับอันนี้เลยป่ะเนี่ยก็เปิดปิดตรงนี้ไปเลย โอเค นี่ จึ๊บจึ๊บ แบ่ โอ้โหหมดพอดีเลย งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปก่อน เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะ <laughs> เราขยายฟาร์มเราละ ภารกิจวันนี้ก็คือนี่แหละขยายฟาร์ม นะ ยังไง น้องจะได้มีพื้นที่เพราะว่า น้องเริ่มเยอะแล้วไงเริ่มโตกันมากขึ้นอุ้ย ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ นี่ โอ้โห มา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 กินข้าว เร็วเร็วมากินข้าว อืม อุ้ยหิวกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย มากินข้าวกินข้าวไป จึ๊บ เดี๋ยวขอวางทอช นี่ตรงนี้แล้วก็ มุมนี้ด้วย มากินข้าวอีก ไหมหิวไหม ถ้าหิวก็มากินเร็วๆ ให้น้องๆมากินแล้ว นี่ โอ้โห เยอะมาก ไปฮะเตรียมตัว ไปเดี๋ยวผมขอเตรียม อันนี้ก่อน ก็ ขุดขุดทุบแล้วก็ วางก็ตรงนี้ด้วย ประตู จึ๊บ โอเค ฟาร์มน้องกว้างมากขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยถือทอสแล้วทำไมมันเป็นเงี้ย เคลียร์ ทอส จึ๊บ ฮ่าฮ่า ภารกิจวันนี้ก็ เสร็จแล้ว เอ้ยเดี๋ยวผมเอา redstone มาทำ อันนี้ดีกว่าเดี๋ยว ขอลองทำอะไรที่มันแปลกๆหน่อย นี่ redstone ที่ผมได้มานะอยู่นี่อยู่นี่ จึ๊บ ได้ทองมา14โอ้โห นาฬิกา เยอะไปเยอะไป เราจะทำอะไรดีนะ เฮ้ย อันนี้เหรอ โอเคเอามาลองดูก็ได้ เดี๋ยวเราต้อง เปลี่ยนนี้เราจะทำ item ที่ไม่ค่อยได้ทำ นี่ผมลองครับ อันนี้ดูแล้ว อะไรวะ Redstone Torch ใช่ เดี๋ยวเราครับ Redstone Torch มาอีกเยอะๆหน่อย จึ๊บ สัก5ไป Redstone มันขุดทีมันได้เยอะอยู่แล้วแหละ <laughs> แต่ว่าก็กว่าจะเจอนะแล้วก็ทองก็เก็บไว้ ทองแดง ไม่รู้ว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย ใช่ๆเราจะเผา อันนี้ นี่แล้วก็ เราจะทำ วงจรใช่ Redstone Repeater สำหรับใช้ทำอะไรเหรอผมก็ เอาไว้ทำวงจร ต่างๆนะที่แบบเอ้ย auto เฮ้ย มีด้วยอันนี้ dropper เหรอ dropper นี่เอาไว้แบบยิง อันนี้เลย ยิงธนู เดี๋ยวผมต้องไป หาขนไก่มาทำลูกดอกแล้วเราจะทำกับดัก นี่เราจะทำกับดักพวกซอมบี้ monster อะไรอย่างงี้นะ นี่เนี่ยภารกิจของเราเลยวันนี้ นี่ <laughs> ฮ่า เดี๋ยวผมจะไปล่าน้องไก่อะเอ้ยน้องไก่กินข้าวปะ น่าจะกินข้าวแหละมา เราได้นี่มาแล้ว ปึ๊บแล้วก็ คาบวงจรนี่ โอ้โห โอ้โหเหลือวงจรแค่นี้เอง pistol แล้วก็อันนี้ dropper เดี๋ยวเราจะมาวางวงจรที่ตรงนี้เราจะมาทดสอบอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆบ้านเดี๋ยวตอนนี้ขอนอนก่อน นะ จึ๊บ อ๋อยังนอนไม่ได้ อยู่ช่วงหัวค่ำอยู่ หูยถ้างั้นดูพระอาทิตย์ตกรอแล้วกัน นี่ เรา EP นี้เราจะมาทำกับดักนะฮะ เรา ทำกับดัก monster เดี๋ยวเลย เอ้ยผมจะทำกับดักประตูง่ายๆดีกว่าแบบเอ้ยให้ monster มันมาเหยียบ กับดักประตู <laughs> ใช่กับดักประตูเลยเดี๋ยวเราพาทำกับดักประตูนะ กับดักง่ายๆชึบ อ่ะพอแล้วพอแล้ว นอน ไปขึ้นไปนอน จึ๊บ กู๊ดไนท์ครับผม ไป เช้าแล้ว ไปครับกับดัก เราจะทำกับดักนะ นี่เลย ขอกินข้าวก่อน จึ๊บ มา นี่ให้อาหารน้อง มาเร็ว กินข้าวมากินข้าว มา มาเร็วมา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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ มาเร็วมาใกล้ๆเร็ว น้องๆทั้งหลาย น้องแกะนะน้องแกะ จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ โอ้โห เยอะมากตอนโอ้โหข้าวเราหมดแล้ว ตอนนี้จะโตไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมจะวางกับดักเลยนะ จุ๊บ กับดักของเราจะเอาไว้โซนนี้ สำหรับป้องกันน้องๆ นี่เราจะทำฐาน เป็นฐานบล็อกหินดีกว่า นี่ แล้วก็ อันนี้อยู่นี่มา จึ๊บจึ๊บ <laughs> กับดักง่ายๆน้องน่าจะเอาไว้ยิง ลูกธนู ผมมีลูกธนูอยู่1ดอก จึ๊บ นี่ ถ้าเราจะคราฟลูกธนูเราต้องใช้อะไรนะ ใช้ขนไก่แล้วก็ จำได้ว่าต้องใช้ขนไก่นี่แหละ ไม่เห็นด้วยเอาไม่เป็นไร จึ๊บ ลูกธนูค่อยใส่ทีหลังเดี๋ยวผม ไปหยิบ redstone มาก่อน จึ๊บ redstone redstone จึ๊บจึ๊บ โอ้โห เราต้องวางวงจรแบบนี้ป่ะ อันนี้ผมมั่วนะ <laughs> ผมไม่รู้เลยว่าความต่างมันยังไงเนี่ยไอ้พวกเนี้ย <laughs> อ่ะจึ๊บจึ๊บแล้วก็วาง กับดัก monster จึ๊บ นี่ ตรงนี้เราก็จะทำ จึ๊บนี่แผ่น เหยียบแผ่นเอาไว้เหยียบ จึ๊บโอเคเดี๋ยวลอง นี่ จึ๊บโอ้โห drop item EP <laughs> สร้างวงจรแปลก พอ ถ้าเป็นลูกธนูนะ อ๋อมัน drop ลูกธนูเฉยๆมันไม่ได้ยิง แม่ เดี๋ยวผม ขอดู แล้วถ้ามันยิง ถ้ามันเป็นแบบยิงล่ะ ไหนนะ วงจรแปลกๆเรา เฮ้ยเครื่องยิงไม่มี น้อมยิงไม่ได้เหรอ โอเค ที่ drop item อุปกรณ์ drop item <laughs> วงจรง่ายๆ ถ้าลูกธนูมันยิงไม่ได้ เออเอ้ย ผมรู้แล้ว ผมจะทำหน้าไม้ นี่เรามีอันนี้ธนู จึ๊บเดี๋ยวผมหาวิธีทำหน้าไม้ก่อน เดี๋ยวผมจะ รอสู้กับแมงมุมนะ ไป เอาแมงมุมมาทำหน้าไม้นั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราตามล่าหาแมงมุมดีกว่า ของพวกนี้ก็เก็บไว้เก็บรั้วไปเก็บ นี่ ไม่ใช่ นี่ลงมานี้ต้องอยู่บล็อกนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ของที่ไม่จำเป็นจึ๊บ นี่ของที่จำเป็นก็เอาลงมา จึ๊บ redstone ด้วย ไป let's go เดี๋ยวผมขอสู้กับแมงมุมดีกว่า เดี๋ยวเรา จะรอให้มันค่ำแล้วกันนะตอนนี้ก็เดี๋ยวผมขอล่าหมูทำอาหารหน่อย ล่าไก่ด้วย เราต้องทำธนู ไปครับ let's go EP ล่าสัตว์ของเรา จืดึบจืดึบจืดึบ ว้าวเจอน้องผึ้ง อืม Let's go เจอหมูแล้ว นี่ขอล่าหน่อยนะเราต้องการอาหาร <laughs> จุบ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  yeah แต่ถ้าเจอวัวก็จะล่าวัวไปด้วยนะเพราะว่าผมจะทำชุดเกราะนะ ต้องเอาน้องวัวมาทำชุดเกราะไง ไป น้องหมูเจอน้องหมูอีกแล้ว น้องหมูเนื้อแน่นๆพูดแล้วอยากกินหมูท้าเลยอ่ะ <laughs> หิวหมูกระทะจัง โอ้ยเจอน้องแกะ ฆ่าเลย <laughs> ไม่จำเป็นละ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตอนนี้เราผจญภัยใน โซนแถบภูเขาข้างล่างที่ไม่ค่อยได้มาอ๋อตรงนี้เป็นน้ำ ว้าวตรงนี้เป็นเหมืองลงไป โอ้ ส่วนนี้ดอกไม้เยอะมาก ตอนนี้ผมกำลังหาวัวนะอันนี้น่าเป็นเหมือง มีอะไรไหม โอ้ เหมืองลึกเหมือนกันนะเนี่ย ไป ได้เวลากลับ บ้าน จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ๋อน้องแกะ เฮ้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  ขอเนื้อหน่อยนะ จึ๊บเจอน้องหมูอีก อุ้ยอุ้ยอย่าไปตีผึ้งนะ <laughs> น้องไล่ต่อยเอานะหูหมูเยอะมากเลยโซนเนี้ย จุบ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  หมูหมู อุ้ย มีเมือง <laughs> หมูเยอะมากอ่ะ นี่เนื้อน้องดกโอ้โอ้โห ตก ตกเลย จึ๊บขึ้นมาได้อยู่พอขึ้นได้ จึ๊บ โอ้โหเนื้อได้เนื้อน้องมา11ละ จึ๊บจึ๊บ กินเนื้อครับผม หายหิวแล้วไปกลับบ้านได้เวลากลับบ้าน ล่าเนื้อมาพอสมควรแล้วกลับไปทำสเต็กหมูกินดีกว่า ไป let's go อุ้ยน้องแกะน้องแกะ <laughs> อยากกินแลมจังเลย เย่ แต่ว่าไม่เจอวัวเลยนะทางเนี้ย หมาไม่เจอน้องวัวเลย จึ๊บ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  อู้ ลาวา ไปทางนี้ได้ ตอนนี้ก็ข้างหน้าก็เมือง อ๋อได้ยินเสียงซอมบี้ เสียงซอมบี้อยู่ตรงนี้ โอเค เสียงมันอยู่ใกล้มาก เฮ้ย จึ๊บ จะเริ่มจะเริ่ม ไปฮะกลับบ้านของเรากันดีกว่า วิ่งครับผมวิ่งจึ๊บจึ๊บ <laughs> อย่าบอกนะหลงบ้านละ หลงทาง จึ๊บ หุย นี่ ต้องมาทางนี้แหละ ถึงแล้วถึงยังยังไม่ถึง โอ้โหเราเข้ามาลึกเหมือนกันนะเนี่ย น้องหมูน้องหมูจ้ะขอเนื้อหน่อย หิว นี่ไงถึงบ้านแล้ว ถ้างั้นเรา ล่าหมูแถวนี้รอแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปแบบ ไปคราฟอาวุธมาเพื่อสู้กับ monster นะสู้กับ monster ตอนดึก นี่ตอนนี้เราก็ กินหมูฆ่าหมู <laughs> จึบจึบจึบ โหมด hardcore นี่มันตึงจริงๆ ไปว่ายน้ำ ดูโอ้โหบ้านเราสวยมาก EP นี้ผมรู้สึกว่าผมสร้างบ้านสวยที่สุดแล้ว <laughs> ตั้งแต่เล่นมา ตัดไม้สักหน่อยดีกว่า ไม่ได้ตัดไม้นานแล้ว เกิดอาการอยากตัดไม้ <laughs> ถามว่าเกี่ยวไหมเหรอไม่เกี่ยวอะ ไป จึ๊บปิด record ก่อนจับแล้วก็เล่นต่อ อู้ ไหน drop item หน่อยสิอ๋อเดี๋ยวเราลอง จึ๊บ นี่ เฮ้ย เออ งา เอ๊ะถ้าผมปรับระดับ ข้างหลังสุดล่ะ หึ อ๋อมันจะช้าขึ้น อืม มันอยู่ที่ความเร็วนี่เอง โอเคเดี๋ยว เราอันนี้ให้อาหารน้องๆก่อน เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวไปย่างเนื้อ ย่างเนื้อรอ หุยได้เนื้อหมูมาเยอะเลย อันนี้ขนแกะขนแกะย้อมสีกับลาพิช ผมย้อมสี เอ้ยไม่ใช่ดิ นี่ผมจะย้อมสีขนแกะอะ ต้องทำไงอะ ทำไงเอ่ย นี่มีลาพิชอยู่นี่ อ๋อมันต้องคราฟนี่ปะ โอ้ย้อมสีกระจก โอเค ก็ย้อมสีขนแกะ นี่ เตียงนอน อ๋อต้องใช้ขนแกะแปรรูป อ่ะนี่เลย ปึ๊บเราแปรรูปมาแล้ว เฮ้ยขนแกะสีขาวก็ดีอยู่แล้วนะ นี่อ่ะปู พรม โอ้ดีเอ้ย จะนอนไม่ได้ผมจะ สู้กับ monster เออ อืม อ่ะเก็บเก็บเก็บ เอาของที่ไม่จำเป็นเก็บ นี่ ธนู ธนูก็ไม่จำเป็นเออไปเมื่อกี้ไม่เจอไก่เลยวิ อืม นี่ เตรียมต่อสู้นะเดี๋ยวขอคราฟดาบก่อน คราฟดาบ ดาบเราต้องเป็นดาบหิน เนี่ย เอาหินมา จึ๊บ มาเตรียมพร้อมสู้ ไปเริ่มหิวแล้ว เย้ โอ้โห แค่ย่างหมูก็เราก็ได้อันนี้ละ เขาเรียกอะไรนะ แค่ย่างหมูก็ได้เลเวล อ้าวผมยังไม่เคย อันนี้ไฟให้สะพานเราเลยนี่หว่า อืม สะพานเราก็ต้องมีไฟด้วย จึ๊บ จึ๊บจึ๊บเดี๋ยวผมจะรอสู้กับ monster แมงมุมนะ อืม นี่ จึ๊บ อ่ะ ถือโล่จึ๊บ เปลี่ยนมือ เดี๋ยวผมขอหาแมงมุมก่อน ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าอะ ต้องการสู้กับแมงมุมมากตอนนี้ เจอ creeper ซะงั้น <laughs> บึ้มดิบึ้มบึ้ม เย้ รอด รอดแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า เดี๋ยวผมขอหาแมงมุมก่อนนะ ถ้าไม่เจอเนี่ยคลิปนี้ก็จบเลยนะเนี่ย โอ้โหยังมืดเลย เจอเอ้ยนี่ไงเจอแมงมุมแล้ว แล้วก็โลบ็อกนี่ ได้มาแล้วจึ๊บได้ ใยแมงมุมมาสองเวนซอมบี้ซอมบี้ตรงนี้ EP นี้สู้กับ monster จุบ <laughs> หุ้ยนี่บะเอ้ย <laughs> บล็อกไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย นี่หี ให้มันเข้ามาใกล้อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้มันพุ่งใส่เราเลยเหรอ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจึ๊บ หิว <laughs> กลับไปกิน กลับมากินข้าวก่อน นะผมได้ใยแมงมุมมาสอง แต่ว่ามันน่าจะยังไม่พอสำหรับ อันนี้ไง ครับ Arrow ไม่ใช่ Arrow โบดิโบ หน้าไม้อะหน้าไม้ จึ๊บ หาหน้าไม้ก่อน เอ้ยไม่เจอวิธีทำหน้าไม้เลยอะ อ๋อมันต้องมี tripwire hook ด้วยนี่หว่า แล้ว tripwire hook นี่ทำไงนะต้องใช้เหล็กหรือเปล่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ หูย หนึ่งได้มาสอง ปึ๊บ เดี๋ยวผมทำหน้าไม้นะ นี่ไงโอ้โหย เสร็จแล้วหน้าไม้เรา <laughs> นี่ ขอเล็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมยังไม่มีลูกธนูนี่หว่า อ่ะนี่ลูกธนู มีหนึ่งเดี๋ยวขอไปใช้กับ monster ดูดีกว่า เฮ้ย EP นี้สุดยอดอาวุธเราพร้อม นะขอ monster สักตัว สักตัวนึง ไม่อยากวัดคม skeleton ยังเลย <laughs> มีอาวุธแล้วฮึกเหิมปะ ไม่ จืดบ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  เฮ้ยไม่เจอ monster เลยวิ อ่า เอาไงดีเนี่ย เอาเจอน้องวัว นี่น้องวัว ขอหน่อยขอเนื้อหน่อย ได้หนังมาก็ยังดี อุ้ย sugar cane จุด โอ้ เราก็มา ไกลแล้วแบบนึงนะ แต่ยังไม่เจอ monster เลยเมื่อกี้ยังเจอเลย อะไรมา อะไรครับเนี่ย monster ไปไหนหมด หรือว่ามันกลัวเรา นี่เรา craft หน้าไม้มากลัวเราเลยเหรอเนี่ย ขอลองสักตัวหนึ่ง เฮ้ย นั่นไงเจอแมงมุมแล้ว <laughs> โอ้ ยิงไม่ได้อะ <chuckles> อู้หู อู้หูหู ฮ่ามาดิมาดิ ได้มาแล้วได้มาแล้ว อย่างน้อยก็ได้ใยแมงมุมมา พอมีประโยชน์อยู่บ้าง ไปอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  ซอมบี้มันตีแรงมากเลย เออ ปั๊บปึ๊บกินอาหาร อ่า นี่บรรลุภารกิจของวันนี้แล้ว Success <chuckles> ไปครับกลับไปนอน โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว ผมลาคลิปแบบยามค่ำคืนดีกว่า จึ๊บนี่ถือดาบให้มันเท่ๆเป็นไงโอ้โหอย่างเท่โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้คลิปไหนก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ผมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับโอ้โหคอแห้ง เฮ้ยซอมบี้ ไปละบุยบุย
But that's alright. Hush.